นี่อ่ะ
เอานี่ก็ได้แล้วเอานี่ก็ได้แล้วอันนั้นตักไปละ
เอานี่ออกอ่ะ
ครับครับ
<laughs> โอนอะไร
อันนี้ ขอยืมปากอันถุงเกณฑ์สัก
ถ่ายวิดีโออ่ะ
ภาพเหรอ นี่ดีอ่ะอันนี้เอ็นเลย ฮะ ใส่ได้เลยก็ได้ ลงอ่ะเนาะ
เกี่ยวด้วยนะ
ทำบุญบ้านใหม่เนอะเวลาดีแล้วดีแล้วเนอะดีแล้ว
ยาวไปครับพี่ชาย เดี๋ยววันนี้ผมดูแลพี่เอง
อีเก้าอี้เนี่ย
ไม่ผัวแล้วล่ะพี่ก็ยังรักแม่พี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยทูลหัวจนผัวเธอตายตอบอยากไม่อายหน้าดาดหน้าทน มีผัวไม่มีผลนะผม เมื่อวานพี่น้องแต่งงาน แห่ผ่านไปทั่วถนนได้ยินเสียงโห่แม่อาเพีย แค่บันเด็กว่าบาปีอยากจะกินรถยนต์ พี่ข้ามาตั้งเทศว่าจะคิดฆ่าฟันผู้หญิงทุกคน เลยนึกขึ้นได้มันไม่สนุกฆ่าคนติดคุกถึงจะทุกข์ก็ต้องทน มีผัวเลวละพี่ก็ยังรักแม่พี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยทูลหัวจนผัวเธอตายตอบอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทน
ยาเอามาบอกให้เต่าตาม
เราสตาร์ททีมงานมายาด้วยนะครับผมเลี้ยงเมีย
เอาเอาเอาไปวัด
ท่านี่ท่านี่ มีผัวแล้วละพี่ก็ยังรักแม่พี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยทูลละหัวละจนหน้าผัวนะเธอหน้าตายตอบอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทน แม่ลูกขอ รักษาไม่หายจะคอยทูลละหัวละจนแม่ผัวเธอตายตอบอย่าง
ฉันคนเดียวที่ยืนโดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้
พี่ชายแอบมองน้องสาว
มันสวย
โอ้
กินน้ำหนักมันจะนั่งกินแล้วนั่งรอไปแล้ว
ไก่
นั่งรอไปแล้วนะคะจะกินกันแล้ว เอาเอา
ไม่ทีนี้ทีเดียวได้ตลาดไทย อย่าไปหมดเพลงใต้แถมไปหนึ่งเพลงตรงนี้ครับผม
เลยตังปุ้นก็เดียวช่วยไปแล้ว
แต่ว่ามันเลือดเจ็บแอว
แจงบุญไปเอาตะตรง เจ็บแอว นะเจ็บแอว
เราจะให้ตัว
ละกันลุงให้อ่ะ
แล้วก็อยู่ห้องท่าเด้อ
นันโทปนาทพุทธกาวิพุทธมหิติพุทเทนะเทระพุทธเกนะธรรมะพยันตุเอตุปเตสวิตินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาววัตุเตชยมังคารานินันโท กาวิพุทธมหิติพุทเทระเทระพุทธเกนะธรรมะพยันตุเอตุปเตสวิตินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาววัตุเตชยมังคารานินันโท
นันทพุทธ
กาวิพุทธมหิติพุทเทระเทระพุทธเกนะธรรมะพยันตุเอตุปเตสวิตินาทิตวามุนินโทตันเตชะสา ชยมังคารานิสัมโมหานายสัมโมหานาติสัมโมหะโตสัมโมหะไตเอวังเขมาสัมโมดติตปะพุทธปัจจกามิธรรมัง
ปัจจคามิ
สักขปัจจกามิธารายามิอวินยปฏิโมกขปัจจคามิ นักตยกพุทธนาสัพพะ
ปะปะกาหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตเตสัง
อุปัสเวนะกตยกพุทธนา
กตยกพุทธนาปะปะกาหานิวารณาปริตัสสานุภาเว
ปริตัสสานุภาเวนะอันโตติสาอุปัฏเวนะกตยกพุทธนาปปะกหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะ
หันตเตสัง
ปัทเวสมุหานยสมุหานาติสมุหโสสมุหตเอวังขีมาสมุรติสัพพพุทธปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆัง
ปัจจคามิ
กาลายามิอวินยปฏิโมกขปัจจขามิ
น้ำยามาขวดเนอะ
จักกิจิวิตาอิตาวะโหราวะสะเกโตวะยะรัตนังปณิตานาโนสมาธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทธิรัตนัง
ปณิตังเอเตนะสัจเจนะ
สุวัติโหโตยะกิจิวิตาอิตาวะโหราวะสะเกโตวะยะรัตนังปณิตานาโนสมาธิตถาคเตนะอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะ
สุวัติโหตุ
ยะกิจิวิตาอิตาวะโหราวะสะเกโตวะยะรัตนังปณิตานาโนสมาธิตถาคเตนะอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะ
สัจเจนะสุวัติโห
ตุยานิทาพุทธานิสมกตานิกุมานิวายานิวาตาริเกตถากตาเทวมนุสปุจิตาพุทธธรรมตมะสุวัติโห
จติริยัญญา
สัมปดาเวลาสัพพตจิระจาลานิติโนวัสยโนวายวัตตวิกตมิโตเอตตติงาติตยพระมวิตาวิหาราหิตามหุสุจิจานุปกรรมติโยรัตตินะสัพพโน นิจตุกวัตยมุรติติ
ติกาลนิยมิตาสุตัง
ไข่เจียว
เชิญสี่คนนอกเข้ามาได้
มาในพี่จะตาจะตา เอามาในพี่ จะตา
นั่งไหนนั่งกลางเลย นั่งกลางเลย กดไฟปันหัวไว้เลย
เดี๋ยวก็จะหนักกว่านั้น ว่านะว่านะ โอ้สายตาข้างเดียวเหมือนละ
กัมเมนวาวจีกัมเมนวามโนกัมเมนวาอติตโตสังอนาคตโตสังปัจจุปนโตสังสัพพโตสังขมันตุโน
ออกก็ได้ละที่หู
เอาลงมา เอาลงมา
เกณฑ์แต่เจ้า
เอาไปดึงบน
เอาไปใส่เอา
เออ
เออไล่ จุดใส่
น้ำแข็งมันเราเข้า สบายเลยยาว
จุกกัน
อ่ะคือเดินเดิน ไปสักหน่อยเนาะ โย ตานิติโนวาลาโพธิโมเลมาลังสตินังมะคันติ วิจโยสัมโพธิมะคันติอนันตัญญาโนโลกุตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆังโยโสภะคะวาพระเป็นเจ้าเลือดดวงในสันติโน
มามาจะมามานั่งลงกันเลยมามาลูกหลานมาญาติพี่น้องมาพร้อมกันเลย ไปนั่งเลยนั่งเต็มเลย มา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 ช่วยกันประเคนมา มาหมดเลยมาหมดเลย
ลุกง่ายนั่งง่ายก็ลุกไป
เดี๋ยวเอ็ม เดี๋ยวกิน เอ็มสามสอง เอ็มหนึ่ง
อ้าวยกพร้อมกันเออ
พร้อมกัน
สาธุ
สาธุ
แรงครับปอเนอร์เตรียมน้ำยาเด้อ
เตรียมน้ำยากันเด้อ เตรียมน้ำยาเตรียมน้ำยา
เป็นไร หลง เน็บ หลง ตีหมา นั่งตรงนี้จะไปไหนเดี๋ยวเขาเรียก
เพราะว่าคนมันเตียวใกล้กัน อยากนั่ง
จะไปจะไปอุ้ยญี่ปุ่น จะเป็นวัว
ไป ปนานมีอยู่กันไปปนานใกล้มาก่อน
ปีอันมัน สาขาว
เอาไปไกลมาก่อน
อุ้ย
เอาไปไกลมาก่อน
ครับ
ที่จะบ้าน
ครับต่อไปต้องตั้งใจแยกน้ำเด้อ ยะถาวาริวะหาปุราสมิจันตุสัพเพปุเรตุสังกปา เจ สักยานันนันทิวาตังโนเอวังตวังวิจโยโหติชยสุจยมังคะเรอปราทิรปารังเกสีเสปทวิโภ เกตาปะโพธานังอากาปะโตปะโมนติสุนาคา สุมังคารังสุปปาตังสุโมติตังสุขโต สุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินานิกาตวะละละพันตเตปทักขิเนชยันตัวโพธิยาโมเรสักยานันนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุจยมังคะเรอปราชิตปะลังเตสีเสวะวิโภคะเลอภิเสเกสาภพุทธานัง กาโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโมติตังสุปโนสุโมโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง
อุ้ยดี
ขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินานิกาวาระละพันตเต
อุ้ย
ปทักขิเน
ไปกี่ตัว
โอ้งานหนักเลยเนาะ
เอาเราเราเจ้าหน้ามือไปแล้ว
นู่นไปมาต่อ
เจ้าหน้ามือไปแล้ว
เจ้า เจ้าเจ้า
ถ่ายวิดีโอกัน
ออกมาละ
เมืองเหรอ ไม่ใช่มันมีหลายเมือง ไม่ใช่สูงเลย
ว่ามัดหัว
มันรวมมันร้อยมาเลย
เนี่ยเนี่ย ว่าเนี่ยมันเอาแต่ที่สายจะดี
วัดหลวง
วัด
หนึ่งหนึ่งแปด
วัดหลวงได้
มันมันหนาวเลย
มี
มาทำเพศด้วยกับทางครับหู
ที่มันมีโรงเรียนอยู่ในวัดนั่นแหละ
โรงเรียนมันเรียนทำวัด
เออวัดหลวง
ที่มีห้องปฏิโมกข์อย่างนั้นนะ
วัดหลวง
เอาโอ้ยนี่กันเสร็จเดี๋ยวได้มาเดือน
วัดไทย
กะ วัดกะยัง
ไปไปบ้านกับที่บ้านคุณอยู่ใกล้กันแต่เนาะ
ใจยัง ใจยังอันตู้กำหรอกตู้กำหรอก ก็เหมือนตู้มัดนั่นแหละเออตู้กำไปแล้วเนาะตู้กำมันแล้วก็เหมือนตู้มัดนั่นแหละ
เอายาวๆแล้วเผื่อมันภูมิเลย
ไปดูเลข มีเลข ไปดูเลข เร็ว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  เอา ใครใครวิ่ง โอ้ไข่เจียวอะ ไข่เจียวหูรูปเลยอะ
ขอเชิญนะคนหนุ่มคนสามเนอ ไปช่วยกันเอาเอากำ
โอ้ยไข่เจียววิ่งไปพูดเลยอะบ้านเลยอะ ไข่เจียววิ่งกลับบ้านเลย
นี่ออกกำ
เอาแล้ว อ้าวหาเลขกันไม่เจอ หาไม่เจอ
ได้เอาหมอนี่เอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอาอัน ไปแต่ห้องจ้า
เออยกขึ้นลงห้องเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของจะพูดลง
ไปไปไป
เข้ามา
โอ้โหอยู่ไหนกี้ อยู่ไหนตันได้
เอ
มัดอะ
อพ่อลืมลืมมัดมือลูกหลานไปมันละ
เออนี่ไปไปไปไว้ที่อัน กับไฟอะ ไฟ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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปมัดที่ตู้ปุ๊บ จะมัดที่แล้ว อืม มัดที่ตู้
อันนี้
ผู้หาเลขกันเต้นะนั่นหาว่าพ่อหากันกี่คน
โอ้อันนี้ยังเอาไปช่วยไหนนายย้ายอันนี้เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไง เดี๋ยวก่อน
ทาไปไหนทาไปใส่เออใส่
อันนี้อันนี้เอาไว้ตรงนี้ อันนี้เอาไว้อันนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนอันเดียวไปเอานี่เลี้ยงตู้
นะ เก็บเก็บอันนี้ก็มาก่อน
กระติกอ่ะ
ต้องมาเห็นขวา
อ๋ออันนี้ อันนี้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 
แล้วก็ไป
เอาเอาหุ้มต่อกันเลย
ไปเปิดเอาไว้
มองหูเจ้า น่าจะของทีละจักรหรือเปล่า ของ พี่ออมบอกว่า นั่นแม่นแต่ ก็ถามรองเท้าไผ
มัดมือกัน
ไม่ได้มากนะ
เดี๋ยวใส่ไปเลย ใส่ไปกับกับไปอ่ะ
หมดละ
ก่อนรอสักครู่อีก ไปฝั่งตักลูกผู้ใจมันไปกี่เข้าเอาไปยายจะเป็นใจเป็นโต๊ะจัง
ตักไว้เลยนะเพนตักไว้เลย ตักไว้เลยเดี๋ยวไปคนเดียว
ไปเอาปากมาลูก ใบเดียวกินยา
นี่รถเนี่ยก็ยังมา
เขาใส่ เขาใส่จานเลยเนาะ
เจ้า เส้นเหรอ เขาไปหาจานเส้นก็ใส่จานแยกดูที่คนกินอันนี้เอง ตักแกงเขียวหวาน
ที่เขาสีชมพูน่ะ
ใส่จานหน่อย
เห็นไหมเขาเป็นสีชมพูเนี่ยมันมีคนเล่นสักอย่าง จานเป็นเทเลน่ะอะไร มันหิ้งสูงน่ะ เขาใบมาหมด เจ้าสองถุงเดี๋ยวขนมเส้นเหรอ ใส่ไปก็ได้ใส่ไปเถอะใส่แป้งกี่โก้นี่ บ่ใจเฮาแป้งกี่ห้าโก้หรือเฮาไปย้าย ย้ายเอาเนาะ
ก็ตักห้าใบ
ตักห้าอันใบ
ตุนไว้ตุนไว้
นั่งทางสองตัวไม่วางตุ่มเจ้า เส้น เส้นก็ใส่ถ้วยไปเลยถ้วยไปเอาไปตามหินด้วยกัน มันก็ตักมันเส้นได้นะ
จานหน่อย
มันตักอ่ะ ตอนตักก็เรียกข้างล่างกูยังมาตายด้วยเนาะ
น้อยเอาขนมจีนใส่ถ้วยเลย
ถ้วย
ห้าถ้วย
มาแรงน้ำแข็งมาถึงเนี่ยได้ป้อมกำเปล่า ดีเนาะ ถ้ามีอุ่นแล้วเนี่ย
ว่ามันใส่สีแค่ก่อนไหนเนี่ยใส่มัน
คุณคุณเป็นคนได้ก่อน เออนั่งกินเลยของทุกเจ้าเจ้าเขาแหละ เพิ่งใจอะไรโจ๊ดเลยอุดได้กินยังไม่กินก็ผืน
เมี่ยงก็มี
คุณก็มีอยู่ก็น้ำแข็งอ่ะ
แข็งแข็งได้ไหมคะ
ต้นแต่ต้นหวานเนาะ
นั่นก็ติด มันติดห้องหัวไว้ท่าน ก็กินเจ้าตุ้มในมือเจ้า
อะไร
ทอดถุงตีเล่นได้
แค่ครับห้ากิโล